สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีแฟนเพจ ตะกร้อสนามสาทรนะครับ สวัสดีช่อง YouTube บ่าวเบนบ้านสวานนะครับ มาดูคู่นี้ครับ แอดมินพี่ไก่แจ้ครับ กับป๋าลิงลมครับ ฝั่งโน้นก็เป็นพี่เกียวบัตรบ้าสี่ใบครับ กับ พี่เสื้อส้มครับเดินสายครับ มา มาดูเกมครับ มาดูเกมเสิร์ฟของพี่ปาเกียวครับ เสิร์ฟยอดตรงนี้อุ้ยเสิร์ฟดีครับ ยังอยู่ครับ คู่นี้ข้ามหมดครับข้ามฟรีครับ โอ้เกียวครับ แก้ไม่ข้ามครับลูกนี้ อ่ายังมีเหมอเสิร์ฟนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟของป๋าลิงลมครับจะเสิร์ฟไปไหนครับ ข้ามฟรีครับคู่นี้ครับ ข้ามหมดทั้งสองคนเลยครับ เกมเสิร์ฟของป๋าลิงลมครับมาดูครับใครจะฆ่าครับ โอ้ยังอยู่ครับ ไม่ข้ามครับ อาศัยลูกเสิร์ฟปากเกียวครับ มาดูเกมเสิร์ฟของพี่ปากเกียวครับจะเสิร์ฟไปไหนครับ สามต่อศูนย์แล้วครับแต้มตอนนี้ ป๋าลิงลมครับยังไงครับใครจะฆ่าครับ หัวครับหัวไม่ข้ามครับพี่ไก่ครับแกจะหยอดไปไหนครับหยอดตัวเองครับอย่างนี้ครับ พี่ไก่ครับหยอดตัวเองครับ นักกีฬาก็เริ่มทยอยเข้ามาสนามเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ ใครที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ครับสามารถเข้ามา เยี่ยมชมนะครับ ป่าลิงลมครับไปไหนครับโอ้ไปแล้วครับ แกเห็นต้นไม้เป็นอะไรครับ แกเปิดแต่ครับป่าลิงลมครับ โอ้ปากเกียวครับ ปากเกียวเมื่อกี้แพ้ไปครับ อ่ะ ตัดไปครับโอ้ยยังครับยังอยู่ครับพี่ไก่ครับ ตีหัวครับ แล้วก็เสียครับฝั่งนู้นครับ มาดูเกมเสิร์ฟป่าลิงลมอีกรอบนึงครับ แกจะเสิร์ฟไปไหนครับ แต้มศูนย์ต่อห้าครับค่อนข้างห่างครับ โอ้โหยังอยู่ ไปไหนครับพี่ไก่หยอดอีกหรือเปล่า ไปเลยครับสวยงามลูกอย่างนี้ครับผม เอาครับ แต่ก็เหมือนกับต่อ สองหนึ่ง ครับอาศัยพี่ปะเกียวไปคอยเปิดให้ด้วยนะครับคู่นี้ครับ ห้าต่อศูนย์แล้วครับดูเกมเสิร์ฟครับตัดไปครับ แล้วก็ออกครับ เอาครับพี่ไก่ครับสไตล์แกครับ เล่นไปคูเข้าไปครับตะกร้อครับ อย่าไปคูกันนะครับนักกีฬาครับผม ศูนย์ต่อห้าครับฝั่งนี้ยังไม่ได้สักแต้มนะครับ เอาครับ โอ้โหตะกร้อฝั่งนู้นครับฟิตดีครับ อาศัยลูกเสิร์ฟพี่ปักเกียวครับลูกนี้ อ่าเปลี่ยนเสิร์ฟครับ พี่เสื้อส้มเสิร์ฟครับลูกนี้ ไปครับป๋าลิงลมครับ พี่ไก่ครับ โอ้โหยังตีดีครับลูกนี้ เอาแล้วครับพี่ไก่บอกเอาแล้วครับเริ่มเอาจริงแล้วครับพี่ไก่ครับ
แย่ แย่
ใครเป็น เอฟ ซี พี่ไก่แจ้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แกหนะครับมา ดูเกมเสิร์ฟของแกครับ
ย่าย่าได้ย่านั่นน่ะ
โยงไปครับ แล้วก็เปิดครับอย่างนี้ก็ แล้วก็ออกครับอู้ลูกนี้ครับสวยๆครับปาดออกครับ
ตัวเดียวเลย ตัวเดียวแจ้
พี่ไก่ครับเสิร์ฟโยงอย่างเดียวครับก็ครับมาดูเกมเสิร์ฟของแกอีกทีครับ โอ้โหตะกร้อครับแกไม่กล้าเล่นครับฝั่งนู้นครับ เอาครับ พี่ไก่อย่าไปขู่นักกีฬานะครับพี่ไก่ครับ
นี่ นี่
สองต่อห้านะครับ โอ้โหครับ สามห้านะครับแต้มตอนนี้ครับ สามต่อห้าครับมาดูครับพี่ไก่เสิร์ฟไปไหนลูกนี้ เอาแล้วครับพี่ไก่ครับ ขู่ไปครับ โอ้ได้แต้ม สี่เม็ดรวดเลยครับ
ไปอีก บ่ได้ได้แต้ม
โอ้โหสี่ต่อห้าแล้วตอนนี้ครับ ฝั่งนู้นต้องล็อกครับ เอาครับยังไงครับพี่ไก่ครับหยอดเลยครับหยอดตัวเองหรือเปล่าครับ
ลุกเร็วๆลุกเร็ว
โอ้ยแต่ก็ง่ายๆครับ โอ้โหเอาแล้วครับฝั่งนู้นเริ่มเล่นยากแล้วครับแต้มหกหกแล้วตอนนี้ ขานอกเริ่มอยู่กันไม่นิ่งแล้วตอนนี้ครับ
ไปอีก อย่าหนี ได้
แต้มหกต่อหกแล้วครับ โอ้ห้าต่อห้าครับโทษทีครับแต้มห้าห้าครับ
อยู่ ไปแก้ไป ไปแล้ว
โอ้โหฝั่งโน้นครับ
ไปอีกเย็นนี้บักเกียว
เหมือนต่อสองหนึ่งครับเริ่มหมดแรงแล้วครับ มาครับกลับสู่เกมครับ แต้มหกต่อห้าครับโอ้พี่ไก่ได้รวดเดียวแล้วครับหกเมตรครับ โอ้โหหยอดเนียนครับลูกนี้พี่ไก่ครับ แต้มห้าต่อหกครับ มาดูเกมเสิร์ฟพี่ปาเกียวครับ ห้าต่อหกครับ ดีครับอู้เสิร์ฟดีลูกนี้ครับ โอ้โหเอาละครับร้องคูครับหกหกแล้วครับ เอาละครับแต้มหกหกครับพี่ปาเกียวครับ เริ่มคูครับตอนนี้ หกต่อหกครับ โอ้โหเสิร์ฟตะกร้อครับเสิร์ฟติดเน็ตครับ มาดูเกมเสิร์ฟของพี่ไก่แจ้ครับ แกเสิร์ฟไปไหนครับแต้มหกต่อหกครับ เอาครับโอ้ไปไหนครับโอ้ เจ้าสนามสาทรนะครับเตะทุกเหลี่ยมครับ ตัดไปครับพี่ไก่ครับเปิด โอ้โหตีหัวดีลูกนี้ครับ อ่ะดูป๋าลิงลมแกจะเสิร์ฟไปไหนครับ แต้มหกต่อหกครับ โอ้โหเจ็ดครับ เจ็ดต่อหกครับ แปดต่อหกครับตอนนี้ครับ ฝั่งพี่ไก่ไล่ขึ้นไปแล้วครับ เอาครับ ลูกเสิร์ฟครับกวนดีครับ โอ้โห ดีครับแต่ก็ดีเฉยเลยครับ โอ้โหพี่ไก่ครับปาดลูกนี้ครับติดเกี่ยวหลังเท้าครับ แต้มหกต่อแปดครับ ตัดไปครับเฮ้ยฝั่งนู้นโอ้ยโอ้ยตกหลุมครับโอ้ยยังได้อยู่ครับแก้แล้วครับอย่างนี้แก้ไม่ข้ามครับพี่ไก่ครับ เจ็ดต่อแปดนะครับแต้มครับ เจ็ดแปดครับตัดไปแล้วครับโอ้ยเสิร์ฟตะกร้อครับไม่ไม่ได้มาตรฐานนะครับพี่เกียวครับ โอ้โหเสิร์ฟลูกเดียวได้ลูกเดียวครับเสิร์ฟสองเสิร์ฟไปไหนก็ไม่รู้ครับก็ เนี่ยครับตะกร้อครับ ก็ชิงเงินรางวัลอย่างนี้นะครับ มาดูเกมเสิร์ฟของป๋าลิงลมครับ แปดต่อเจ็ดครับ เฮ้ยยกหัวครับ โอ้โหครับพี่ไก่ครับเล่นเนียนมากครับ เก้าต่อเจ็ดและตอนนี้ครับแต้มครับ เกี่ยวครับ โอ้ยังอยู่ครับ ยังได้ครับเกี่ยวครับทำแต้มหรือเปล่าครับ โอ้โหลูกนี้ดีครับโอ้ยังตีดีลูกนี้ครับ โอ้โหพี่เกียวถือว่าโอเคครับอย่างนี้ครับ มาดูเกมเสิร์ฟของพี่ปาเกียวครับ จะเสิร์ฟไปไหนครับ ตัดไปแล้วครับอู้ลูกนี้ครับ แปดเก้าแล้วครับ เกียวลูกนี้ออกนะเว้ย แปดต่อเก้าแล้วครับสูสีครับคู่นี้ครับ แปดเก้าครับ ดูเกมเสิร์ฟพี่เกียวครับตัดไปแล้วครับปาลุงเปิดหัวครับไปไหนครับ หล่นหรือเปล่าครับ โอ้โหพี่ไก่ครับ ตีดีครับลูกนี้ครับ เก้าต่อแปดครับโอ้คู่นี้ค่อนข้างนานครับ ล้นนี้แล้วครับ เฮ้ย ฟาวครับโอ้พี่ไก่ครับแต้มศูนย์ต่อแปดครับผม โอ้ปะเกียวครับเล่นไปกลัวลูกพี่ครับกลัวพี่ไก่แจ้ครับ เตะไปร้องขู่ไปครับ โอ้ยังอยู่ครับ เอายังได้ครับ โอ้โหเอาแล้วครับ แล้วก็ลูกเดียวเกมครับฝั่งนู้นครับ เอาครับเซตพอยต์ครั้งที่หนึ่งครับจบเกมเลยหรือเปล่าครับ หนึ่งต่อแปดครับ จบเกมเลยหรือเปล่าครับป๋าลิงลมครับ เปิดหัวครับ โอ้โหเอาแล้วครับพี่ไก่ครับอุ้ยไปไหนครับ โอ้ยังอยู่ครับ เฮ้ยป๋าลิงลมครับเอาเล่นเลยครับป๋าลิงลมครับ ป้าจบเกมครับผมคู่นี้ครับ อ่านเหลี่ยมกินตัวเองครับป๋าเกียวครับ โอเคครับ ผมจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันครับพี่ไก่แจ้ชนะไปครับ สิบสองต่อแปดแต้มครับขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ